มาสักทีมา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  ผมก็ยืนเปรี้ยวให้แล้วยีซินก็ไหวอีกแล้ว แล้วมอติไอเซอร์ก็ก็เกาะบ้านยังไง แล้วมันก็ดึงผมแล้วผมก็ดูดเลือด อุ้ยสวยจัดเพื่อนสวยจัดเอาเฮียเฮียแล้ว โอ้สวยสวย เอ้ยจัดว่าไปกันได้ดีพวกเราจัดว่าไปกันได้ดี เลียแม่งเลยเลียแม่งเลย
All creation is
ผมเข้าไปในระยะมันชวนผมหนึ่งหนึ่งแน่เลยว่ะไอเนี้ย แต่ว่าหนึ่งหนึ่งมันจะสู้ผมได้ไหม แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นผมเข้าเลยแล้วกันเพราะฉะนั้นผมเอาเลยแล้วกัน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 อมกูไม่ให้หนีกูไม่ให้หนีไอ้สัตว์กูไม่ให้หนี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 เอามามึงก็มาหนึ่งหนึ่งกับกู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  กูด่าแกกูด่าแกกูด่ากูเลียกูเตะเนี่ย โดน มิตรรักปลาดุกฟูโดน เฮ้ยเพื่อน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 โทษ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 ไม่ได้ดูไม่ได้ดู เฮ้ยเฮียพลาดหมดเลยกู skill กู มาใส่กูสักทีหน่อยนะ แปะหืม แปะทีเดียวยีซินสวย โอเค Heartsteel มาละ ให้น้องออกมา fight กันให้พี่ได้ฟาร์ม Heartsteel ได้ไหม ได้หรือเปล่าได้ไหมได้เปล่าอุ้ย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 กำลังขึ้นกำลังขึ้นเม็ดแดงนะปุ้ง Heartsteel น้องขึ้นแล้วนะพี่ขอสักทีได้ไหม ป้อม Heartsteel Heartsteel เก็บ Heartsteel อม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 ปุ๊บอมปุ๊บปล่อยเลยเฮ้ยนี่ไงโซโลนี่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 ยี่สิบสาม Heartsteel ไอสัตว์ยี่สิบสาม Heartsteel เฮ้ยเฮียแล้ว ซุป
Let us eat voraciously.
ขออนุญาตเก็บ Heartsteel ขออนุญาตเก็บ Heartsteel ขออนุญาตเก็บ Heartsteel ขอขออนุญาตเก็บ Heartsteel ขออนุญาตเก็บ Heartsteel ขออนุญาตเก็บ Heart เก็บ Heartsteel เก็บ Heartsteel เอ้ย เฮ้ยไม่ถึง หกสิบหกสิบเก้า Heartsteel หกสิบเก้า Heartsteel ขออนุญาตถอนบ้านนะครับ ขออนุญาตนะขออนุญาตถอนบ้านนะ อุ้ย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 พลาด อุ้ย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 พลาดหมดเลยพลาดหมดเลยอุ้ยอุ้ย ขออนุญาตล้อนะครับขออนุญาตล้อนะ ขออนุญาตล้อนะไอไอขวานใหญ่อุ้ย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 พลาดอุ้ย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 ขออนุญาตนะขออนุญาตเอ้ย Heartsteel ขึ้นนะอย่ามาใกล้มากนะ โดนเก็บนะโดนเก็บ Heartsteel นะโดนเก็บ Heartsteel นะ รอบนี้บ้านแกแตกแน่ไอเป็ด ขอบ้านแกก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวชีวิตแกตามไป มาได้เวลาชีวิตแกตามไปแล้ว ปุ้มพอดีเป๊ะกะระยะพอดีเป๊ะอม ปล่อยใส่โซโล่ ตีอีกทีหนึ่งตีอีกทีหนึ่งตีอีกทีหนึ่งคือตายฮ่าฮ่า Heartsteel ร้อยสี่สิบเอ็ดไอซัด <laughs> ขอดูดหน่อยเพื่อนอุ้ยอุ้ย แล้วทำอะไรได้เอ่ยแล้วทำอะไรได้เฮ้แล้วทำอะไรได้เฮ้เก็บ Heartsteel เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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 อ๋อเฮีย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 แล้วกู เก็บ Heartsteel ดูดเอ้ยเฮียดูดเรียบมา ขออนุญาตเลีย อุ้ย กูเลียแรงขนาดนั้นเลยวะเนี่ย ขออนุญาตเลียขออนุญาตกระโดดเข้าหาเพื่อเก็บ เพื่อเก็บ Heartsteel ขออนุญาต ขออนุญาต โอ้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  ขออนุญาตเก็บ Heartsteel ขออนุญาตขออนุญาต เก็บ Heartsteel โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้โห stun นานจัดกูไม่ได้กดเกาะเลย อุ้ยอุ้ยตัวผมเริ่มใหญ่ว่ะตัวผมเริ่มใหญ่ว่ะสามร้อยสิบแปดว่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วปลาดุกหน้าน้ำอเมซอนเริ่มกลายพันธุ์แล้วเริ่มกลายพันธุ์แล้ว ข้างนี้เริ่มดำเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมหนวดผมเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มเปลี่ยนสีเริ่มไหม้สักพักจะเริ่มดำ เอ้าไอ้เหี้ยนี่ เหี้ยแล้วกูกูนี่แหละเหี้ย โอ้ยเก็บ Heartsteel ให้ได้มากที่สุดเก็บ Heartsteel ให้ได้มากที่สุด เก็บเก็บ Heartsteel ให้ได้มากที่สุดเออโอเคได้มาสี่ร้อยห้าสิบสองคุ้มค่ากับการตายอยู่วะ ด่านนี้ทำมาซับได้จริงวะ มึงกดมาซับจริงใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่มุกใช่ไหม เฮ้ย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  ขออนุญาตขออนุญาตเก็บ stack ขออนุญาตเก็บ stack ขออนุญาตขออนุญาตเก็บ Heartsteel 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 ไม่ให้ไปไหนทางนั้น อืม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  สวยจัดเพื่อนสวยจัดสวยจัด สวยอยู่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 สวย โอ้ยอุ้ยห้าร้อยยี่สิบสอง Heartsteel ห้าร้อยยี่สิบสอง Heartsteel สทอนยังไม่ได้ออกเลยก็สทอนเนี่ย เฮ้ยเลียเลียนะเลียนะเจ็บนะเจ็บนะ เพราะว่าตัวกูเริ่มใหญ่ไง เฮ้ยมาแล้ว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 เฮ้ย เลียเอาเลียพลาดหน่อยไม่เป็นไรเลียพลาดหน่อย carry carry ไม่ได้เอามึงก็ได้เอาเอามึงก็ได้เอามึงก็ได้เอาเอา สวยจัดเพื่อนสวยจัด เดี๋ยวตาดูลาดราวให้อ้าวเฮ้ยนี่สินะลาดราวนี่สินะ ลาดราวลาดราวเฮ้ย ขออนุญาตเก็บ Heartsteel หน่อยขออนุญาตเก็บ Heartsteel หน่อย โอ้ยแม่งเอ้ยไม่ถึง โอ้ยหกร้อยสี่สิบสามว่ะ Heartsteel เริ่มอ้วนว่ะ เป็นพลังโจมตี ของดีของดี เฮ้ย อืมอื หืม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  หืมหืม หืม หืม หืมหืมหืมโอ้โหดูดเลือดโคตรแรงโอ้โหได้เกาะเขียวแล้วดูดเลือดโคตรแรง โอ้โหได้เกาะเขียวแล้วดูดเลือดโคตรแรง ได้เกาะเขียวแล้วดูดเลือดโคตรแรง ดูดเลือดอย่างแรง อุ้ยตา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 ยเอ้ย เอาเอาเอา ไอ้เหี้ยนะแปะหัวคุณเนี่ย ขี้มูกเหรอเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน นายหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ นายหล่อขนาดนั้นเลยเหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อรูปหล่อ มาแล้วครับสุดหล่อมาแล้วครับสุดหล่อ ผมมาช่วยแล้วครับสุดหล่อผมมาช่วยแล้วครับสุดหล่อ เอาไงดีครับสุดหล่อเอาไงดีครับ อืมอืมอืมขออนุญาตเก็บ Heartsteel ขออนุญาตเก็บ Heartsteel เฮ้ยมันจี้หัวกู เฮ้ยขออนุญาตเก็บ Heartsteel หน่อยขออนุญาตเก็บ Heartsteel ขออนุญาตเก็บ Heartsteel โอ้ยจริงแม่งหน้าคมสัตว์เลยว่ะแปดหกหกละแปดหกหกละระวังนะ ระวังนะโดยเฉพาะมึงอ่ะกูชอบมากเลยตัวมึงอ่ะ เฮ้ยตาเรืองแสงแล้วมึงยุ่งเก่งเจ๋งนักเลยไงวะขออนุญาตเก็บได้ไหม Heartsteel เนี่ยเออหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นไม่เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ เอ้าได้เก็บเฉย อืมเอ้า มึงอยากวัดกับกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงแค้นอะไรขนาดนั้นวะกูอมแม่งเลยเนี่ย กูอมแม่งก็แค่เนี้ย อมแม่งก็แค่เนี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย หนึ่งหนึ่งแล้วไงวะอ้าวเราไม่ตีชิปไม่ได้เนี่ยเอ้า เอ้า ขออนุญาตเก็บ Heartsteel สงสัยค้าง สงสัย ping ตีกูดีจังไรเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเกือบตายเหี้ยอุ้ย Heartsteel พันหนึ่งแล้วด้วยว่ะโอ้แย่แล้วล่ะพวกมึงอ่ะ อ้าวกูนี่แหละแย่เหี้ยมังกรไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย กูโดดให้ carry เนี่ย อุ้ยกูกระโดดโคตรไกลเลยว่ะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้โห โดน slow เฮ้ย กูจะทุก object เลยเหรอไอ้เหี้ย กูขอเก็บ stack จากมึงดิ กูอมแม่งเลยเนี่ยไอ้เหี้ย หืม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  stun โดนกู stun บอกเลยโดนกู stun โดนกู stun โดนโอ้ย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 ถ้ากดไม่ทันเมื่อกี้แตกแน่เลยกูโอ้ยไปก่อนไปก่อนโอ้ เกือบเกือบ อ้าวไอ้เหี้ยมึงอยากวัดกับกูมากเหรอล่ะหืม หืมกูขออนุญาตล้วง carry นะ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  ขออนุญาตล้วง carry นะขออนุญาตล้วง carry นะ เฮ้ยมึงออกมาได้แล้วไอสัตว์เฮ้ยเพื่อนกูเหรอมึงฆ่าเพื่อนกูเหรอขอฆ่าเพื่อนเก็บ Heartsteel เลยผมรู้ว่าจริงจะฆ่าได้นะตอนแรก ตัวชี้แพ้จัด <laughs> ร้อนเลยร้อนเลย แล้วตอนนี้ฮาสติลผมพันสองแล้ว เราจะไฟกันอย่างเดียวเลยเราจะไม่ดันบงดันบ้านเอาไอ้ไอ้ม่วงนี่สักทีเพื่อจบเกมกันหน่อยหรอวะ เราจะเราจะปล่อยมันยืดเยื้อแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่วะเพื่อน
Cross my domain.
บายดูมี เออเอออะไรวะ อ๋อมังกรนะได้ได้ได้เอาไปละ อ้าวไอ้เหี้ย อุ้ยขอบใจนะเพื่อนโอ้โหไม่ได้มึงกูตายแน่ๆขอบใจนะเพื่อน ได้ไม่ได้มึงกูตายแน่ๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเอ้า เฮ้ยมันตีแรงจังวะ มึงมีกันแค่สองพวกกูมีกันถึงสามไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมึงก็มีอยู่นี่หว่าเพื่อนมึงก็มีอยู่เพื่อนมึงก็มีอยู่กูก็พูดบาปกูก็พูดบาปแดกแม่งเลยไอ้เหี้ย ไอสัตว์เนี่ย เฮ้ยอุ้ยดีมันไม่ดึงกู โอ้โหโอ้โห กูนึกว่าเพื่อนตอนแรกเราไม่ได้ object เลยเลยอ่ะยากอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ตีไอ้นี่ด้วยชื่ออะไรวะ ไอ้ม่วงเนี่ย แม่งเลยไม่ได้จบบ้านสักทีเนี่ยเขาแม่งดันเอาดันเอาเราแม่งไม่ได้ดันเลย ไปอย่างเดียวเลย ไปเริ่มไม่สู้แล้ววะ ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย โอ้โห จบแล้วว่ะ ผมว่าเกมแม่งจบแล้วว่ะ โอ้โหโหโห โห ไอสัตว์ขึ้นขึ้นสดขึ้นสุดไม่ใช้คลิป โอ้โหโห หมดหมดปูนบ้านกู กัดก่อนหมดแตกแยกเลยเกิดร้อยแล้วโอ้โห เฮ้ยเกรงใจบ้านกูหน่อยเฮ้ย ล้างหมดเลยเฮีย เกรงใจหน่อยไอ้สัส กูไม่ให้มึงหนี เออเออเออได้อยู่ ได้อยู่แต่ประเด็นคือการทันไหม หรือดันอะทันไหม ตายนาทีเดียวเองนะ บัฟก็ไม่มีมังกรก็ไม่มี แต่ก็ยังดีที่มันตายไปเยอะอ๋อเชี่ยนี่ เอามันเพื่อนเอามันเอามันเอามันกูว่าเราได้กูว่าเราเอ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 าได้เอาเฮ้ย เฮ้ยอีนี่กูว่าเราก็เอาได้เว้ยอีนี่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 เราก็โอ้โหโอ้โหเปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์เลือดตีเปอร์เซ็นต์เลือดโอ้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 ย โอ้ย โดนเขาให้แล้วไอ้เหี้ยโอ้โห Heartsteel พันห้าแล้วอ่ะ ชื่นใจสัตว์อยู่นะแต่ว่าจบแล้วก็ได้มั้งเกมจะห้าสิบนาทีแล้วเนี่ยแต่ถ้าผมกับยียีซินได้ตีกันผมว่าไหวอยู่นะเฮ้ยเหี้ยแม่ง มันเยอะว่ะ กู Heartsteel แม่งเลยเฮียโอ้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 ยเกินโอ้โห ตรงนี้หันกลับไปดูดเลือดดีกว่าเฮียเดินดูดตัวลิ้นไฟเลย โอ้ย แรงจังวะ โดนอะไรวะ โดนมึงนี่แหละ แรงจังวะ โอ้ Heartsteel กูจนเบียดเบียด item ข้างๆแล้วเนี่ยเออเออจบแล้วแหละ มันคงจบแล้วแหละจริงๆ โอ้สุดๆแล้วแหละเพื่อนๆ ยอดแล้วแหละยอดแล้ว